วันนี้เราจะมากินพิซซ่ากุ้งระเบิดขอบโอ้ไมกุ้งจากเดอะพิซซ่าคอมพานี กุ้งแน่นเนื้อเด้งชีสล้นฉ่ำซอสเต็มขอบ
กุ้งจัดเต็มมีให้เลือกถึง5หน้านะ
ดูขอบกุ้งครับนี่ครับกุ้งเห็นไหม
เนี่ยขอด้านขอบกุ้งนะฮะ สวัสดีครับช่อง The Fadd นะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ วันนี้เราจะมากินพิซซ่าหน้ากุ้งโอ้ไมกุ้งจากเดอะพิซซ่าคอมพานีกันครับ
แต่ว่าแน่นอนฮะพิซซ่ามันมีทั้งหมด5หน้าใช่ไหมมันเพราะฉะนั้นเราจะไม่กินกันแบบธรรมดาฮะเราจะกินโดยการเล่นเกมกันแล้วใครชนะเกมจะได้เลือกว่าจะกินหน้าไหนก่อนฮะโดยคนที่คิดเกมก็คือทีมงานของเรานั่นเอง
เกมมียังไงบ้างครับ
เกมแรกแค่ง่ายๆก่อนก็คือเป่ายิงฉุบกัน
เป่ายิงชุบได้มา
มาพี่ปั้นมา
อันนี้คือเป่าชุบล้อกินได้เลยใช่ไหม
หนึ่งสองสาม ปั้นได้เลือกหน้าก่อน
นี่ครับผมเลือกพิซซ่าขอบกุ้งโอ้ไมกุ้งหน้าค็อกเทลกุ้งนะครับอยู่ด้านหน้าผมเลยนี่
โอเคมา
เกมที่สองคือ
เกมที่สองคือ
แข่งกันพูดคำว่าโอ้ไมกุ้งใครพูดได้ยาวที่สุดชนะแบบโอ้ไมกุ้ง
ปั้นมาพร้อมกัน
ขอ inner ด้วยนะคะสองสาม
โอ้ my god โอเค
โอ้ไมกุ้ง โอเค
ปั้นเลือกก่อนเลย
โอเค งั้นผมเอาพิซซ่าโอ้ไม้กุ้งหน้าต้มยำกุ้งครับหน้าที่สอง
เกมที่สามอะไรฮะ
ให้พี่โบพี่ปันเอามือจับหูแล้วทีมงานจะพูดคำว่าโอ้ไมกุ้งแล้วใครยกก่อนอ่ะชนะ
ฮะ ข้างเดียวก็ได้นี่หว่า
มา โอ้ my god god ไม่ใช่ โอ้ my แก้ว ไม่ใช่เขาข้างที่จับหูพี่โอ้ my กุ้ง พร้อมกันเลยวะ
มันพร้อมกันเกินไป
ไม่เป็นไรผมให้โป้งก่อนก็ได้เพราะผมเลือกมาสองหน้าแล้ว
ได้ครับผมเอาซุปเปอร์ซีฟู้ดด้วยฮะนี่อันนี้เกมที่สี่เกมสุดท้าย
อันนี้เกมสุดท้ายให้เล่นเป็นพูดคำว่า The Pizza Company ยาวที่สุดเลือกไปเลยหนึ่งหน้า
สามสองหนึ่ง
The Pizza Company
The Pizza Company
พอแล้วเดี๋ยวไม่มีแรงกินข้าว
มา
เลือกไว้มันหนึ่งนะ
โอเคครับงานด้านสุดท้าย ผมเอาที่ด้านหน้าโป้งเลยนี่เล็งมานานแต่ยังไม่ยอมเลือกซีฟู้ดดีลักซ์นะครับนี่
โอเคงั้นเริ่มลงมือกันเลยไหม
ได้ครับ
ผมเริ่มจากหน้า Popper ซีฟู้ดก่อนเลยนะฮะ
ผมเริ่มจากซีฟู้ดดีลักซ์
โอ้โหดูหน้า
แล้ว
ขอบเป็นกุ้งระเบิด
ขอบกุ้งอ่ะ
แบบน่ากินแบบโอ้ไมกุ้งมากๆไปละ
ดูขอบกุ้งครับนี่ครับกุ้งเดี๋ยวดู จริงๆมันชีสด้วยนะ
ใช่ฮะ
ผมให้ดูขอบครับ นี่ขอบกุ้งเป็นกุ้งแล้วก็ชีสนะครับนี่ดูชีสนะครับ ฟินมากกุ้ง
นี่นะกุ้งที่อยู่ข้างในนะฮะ
ใหญ่จนต้องร้องโอ้มายกุ้งอ่ะบ้อง
ที่เราสั่งมาจะเน้นเป็นพวกกุ้งแล้วก็พวกซีฟู้ดทั้งหมดเลยนะฮะเนี่ย นอกจากกุ้งมีทั้งปลาหมึกมีทั้งหอย กินมาก
ฟินมาก สวรรค์เด็กอ้วนอีกแล้วครับ
ขอพื้น
ได้ อันเนี้ยเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับนี่เลยซอส dip มันกุ้งนะครับ
มันกุ้งน่ากินมาก
เต็มๆลองจิ้มเลยนะบ้อง นี่ผมเทราดไปเลยนะ นี่ซอส dip มันกุ้งครับไปครับ มันคือรสชาติกลิ่นของมันกุ้งแต่มีรสชาติของซอสสไตล์แบบอิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ยอยู่
ใช่ฮะ นี่ซอสด้านขอบกุ้งนะฮะ
นี่ผมจะให้ดูหน้าซีฟู้ดเน้นๆเลยนะครับแล้วก็ราดด้วยซอส dip มันกุ้งนะครับนี่ครับ แม่แม่แม่
ปันผมอยากกินหน้าอื่นละงั้นผมจะ รวบทีเดียว3แผ่นเลยนะฮะ นี่อบรวมร่างปึ๊บ ปึ๊บ กินพิซซ่ามันต้องเลอะกันบ้าง เพราะว่าด้วยความที่หน้าเยิ้มชีสทะลักอย่างนี้ใช่ไหม
อืม นี่ก็ถ้าประกบเขาต้องประกบกันอย่างนี้เพื่อรสชาติโดนลิ้นไง
หมดพร้อมกันอยู่ดี
มาครับ
หน้าที่มันเลือกไว้คือหน้าอะไร
ค็อกเทลกุ้งครับผมเอาค็อกเทลกุ้งก่อนเดี๋ยวใกล้มือ
งั้นผมเอาอันนี้ อันนี้คือหน้าค็อกเทลกุ้งเหมือนกัน
ก็นี่ไง ผมว่าอันนี้เรามา ลองจับเวลาแข่งกันสักถาดไหม เพราะว่าไหนๆหน้าเดียวกันอยู่แล้วไง
ใช่ฮะ
เอามือจับหู หนึ่งสองเริ่ม
โอ้โห
ได้เลยนะคะ ตอนนี้ผ่านไป1 นาทีครึ่งค่ะ
ผ่านไปแล้ว4 นาที
เอ้ย ผ่านไปแล้ว4 นาทีค่ะ
โอ้หมายกุ้ง นานๆทีจะชนะแข่งกิน แบบแข่งกินเร็วๆอ่ะ
โอ้ไมกุ้ง
<laughs> คือด้วยความที่ขอบมันหนาใช่ไหมแบบมันมีกุ้งอยู่ข้างในอะฮะมันก็เลยแบบกินตรงขอบยากนิดนึงเมื่อกี้โป้งเลยใช้เทคนิคแยกขอบออกมาก่อนนะพอขอบเอาไปกินเปล่าๆทีหลังก็ยังอร่อย
ตรงกับสโลแกนนี้เลยกุ้งระเบิดขอบกุ้งแน่นเนื้อเด้งชีสล้นฉ่ำซอสเต็มขอบอร่อยเต็มคำมาพร้อม dip ซอสที่มันกุ้งยิ่ง dip ยิ่งอร่อย
เมนูวันนี้นี่ห้ามพลาดจริงๆนะฮะพิซซ่าหน้ากุ้งกุ้งจัดเต็มมีให้เลือกถึง5หน้านะฮะทั้งซุปเปอร์ซีฟู้ดต้มยำกุ้งกุ้งค็อกเทลซีฟู้ดค็อกเทลและซีฟู้ดเดลูครับอร่อยทั้งหน้าอร่อยทั้งขอบเริ่มต้น359 บาทเท่านั้น ต่อไปที่บ้านเลือกไว้คืออะไรบ้าง
โอ้ไมกุ้งต้มยำกุ้งมาครับ
มาผมเป็นซีฟู้ดค็อกเทลมา ลงมือ
ต้มยำกุ้งคือสีจัดจ้านมากครับ แลกกันชิ้นหนึ่งอยากให้ลองเด็ดมากนะครับรสต้มยำกุ้งนี่ดูสีจัดจ้านมากไม่ถึงกับเผ็ดคือคนกินเผ็ดไม่ได้กินได้แต่มีรสเผ็ด
ต้มยำกุ้งแซ่บมากมัน
ผมบอกแล้ว
อืม
ให้อุ้มไม้กุ้งลองอุ้มไม้ก้อนเลย หน้าตาน่ากินมากบ้อง
อืม
นี่ดูขอบกุ้งครับ
เป็น layer
เรียงกันแล้วข้างในเป็น แป้งสลับซีฟู้ดสลับแป้งซีฟู้ดแล้วก็แป้งนะครับ
อืม
เขาเรียกว่าแซ่บยกกำลังสามเลยครับอันนี้
อยากกินอยากกิน ขอเขากินตลอดนะซื้อเองเป็นบ้างไหม หึ โอ้โห อยากกิน
ตกใต้โต๊ะนี่แบบก้มลงไปคือไม่ต้องเก็บอ่ะ ปั้นเหลือหน้าหนึ่งละปั้นเรามาแบ่งกันคนละครึ่งดีกว่า
เดี๋ยวป้องใจเย็นโอ้ไม้กุ้งอ่ะเขายังมีอีก2เมนูนี่ช่วงนี้กุ้งเน้นๆเลยนี่อันนี้นะเป็น
อ๋อที่อยู่ในจานตรงนี้ผมว่าคืออะไร
ใช่ลาบมาเลยป้องอันนี้คือกุ้งแคมไฟนะกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่เข้ากันดีมากนี่ครับเมนูต่อไปครับกุ้งกรอบเกาหลีครับวืบนี่สไลด์ออกมาเลย
น่ากินมาก
ครับผมแล้วก็ทางนู้นในกล่องครับข้าวหอมมะลิร้อนๆครับ
เฮ้ย ลองกินที่กุ้งแคมป์ไฟก่อนเลยไหม
ได้ครับ อืมอร่อย
เครื่องแซ่บๆนะฮะ
อืม
ดีมันดี
รสชาติเขาดีกว่าที่คิดไว้นะ
เราเผ็ดระดับหนึ่งเลยนะเผ็ดพริกไทย
ใช่ใช่รสจัด
โหให้กุ้งแบบจัดเต็มแบบโอ้ใหม่กุ้งมากๆในจานแบบมีหลายตัวมากเลยนะ
อืม
ข้าวราดกุ้งแคมไฟนะฮะ ปั้นมา
อืม
เมนูสุดท้ายกุ้งกรอบเกาหลี อันนี้ก็ฟิวชั่นอีกแล้วอ๋ออันนี้เป็นกุ้งแบบแกะมาด้วยนี่เนี่ยตัวกุ้งแล้วก็เหมือนกับไปชุบแป้งทอด
หืม
ตัวซอสอร่อยมาก
อืมจะเป็นแบบหวานหวานหอมๆสไตล์เกาหลีใช่ไหม อืม
คือตัวกุ้งอ่ะก็กรอบสดอร่อยอยู่แล้ว อันนี้แป้งก็กรอบแถมตัวน้ำซอสอร่อยอีกฮะ
ต้องขอชื่อเมนูนี้หน่อย
กุ้งกรอบเกาหลีล้นซ่อม ไป
มาครับกุ้งกรอบเกาหลีร้อนส้มนะครับไป อืม อืม
ลอกเมนูนะฮะกุ้งกรอบเกาหลีล้นซ่อมฮะ โอ้ my กุ้งโอ้ my กุ้ง โอเคครับก็หมดไปแล้วนะฮะกับวันนี้พิซซ่าหน้ากุ้งอร่อยฝุดฟินมีให้เลือกถึง5หน้านะฮะราคาเริ่มต้นแค่359 บาทนะฮะ
นอกจากนี้นะครับยังมีอีก2เมนูนะครับคือกุ้งแคมไฟนะครับอันนั้นกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมาก
ครับผม
กับอีกอันหนึ่งคือกุ้งกรอบเกาหลีนะครับตัวนั้นกินเล่นก็อร่อยหรือกินกับข้าวก็อร่อยครับ
ครับผมโอเคครับงั้นวันนี้ก็พอแค่นี้อย่าลืมกดติดตามช่อง thefadd
Follow IG และ TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ thefadd BlogVlog ด้วยครับ
สวัสดีครับ